ピザ。お前にしてはずいぶん気が利くな。
どう？ちょっと刺激が強い？
やりすぎだって、マイ。
อ่าสวัสดีครับเพื่อนๆ กลับมาเจอกันอีกครั้งแล้วนะครับ มา อี พี นี้นะครับ เรามาอัปเดตกันหน่อย มีตู้นะครับว่ายน้ำนะครับ Special Summer เข้ามาแล้วนะ ซึ่งตู้นี้ก็เป็นตู้ของ ซี ซี นะครับ ชุดว่ายน้ำกับพี่น้องมิโกะจากไลกานะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันเลยดีกว่า อ่ะ เข้ามา login แรกจะเป็นหน้าต่าง pop-up ขึ้นมานะครับ อ่า นี่นะครับ ตู้นะครับ พิเศษนะ สองร้อยห้าสิบ เพชรนะครับ การันตีได้หน้าตู้แน่ๆหนึ่งใบนะครับ หนึ่งในสองใบเนี้ย อ่า พี่น้องไลกาว่ายน้ำหรือว่า ซี ซี ว่ายน้ำนะครับ เปิดได้ครั้งเดียวต่อหนึ่ง ไอ ดี นะครับ ก็เป็นตู้พิเศษนะครับ การันตีได้แน่ๆ อ่า ตู้นี้แนะนำให้กดไปเลยครับ เหมือนตู้ว่ายน้ำ rerun ตู้ที่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นแนะนำเปิดซะ เรียกว่าอย่าลังเลเปิดไปเถอะ ดีมากนะครับ แล้วก็อีกตู้หนึ่งก็คือตู้แบบ full step เจ็ดร้อย นะครับ อ่ะ ก็การันตีที่ step สุดท้ายนะครับ ส่วนตู้อื่นๆก็ยังเหมือนเดิมนะ อ่ะ สำหรับคนที่ยังติด Interception Battle นะครับ ยังไม่ถึง สี่แสน คะแนนนะครับ แนะนำให้เปิดนะครับ นี่ตู้ สามบวกหนึ่ง เลือกเอา จะเอาอันไหนนะครับ ขาดอันไหนเปิดอันนั้นนะครับ ขาด map มาเปิดตู้นี้ครับ ลุ้นเอาวินซอสนะครับ ขาด เอ่อ ขาด damage ระยะไกลนะครับ ก็เอามาเปิดตู้นี้ก็ได้นะ คือ Unicorn Map หรือ Win Source เนี่ยดีทั้งคู่ แต่ Win Source มันจะได้เรื่องของการ buff ออร่าทีมด้วยนะ เออ ผมว่าอย่างที่บอกนะครับ อย่างที่ทำคลิปไปว่าด่านหนึ่งด่านสองด่านสามเป็นด่านที่ อ่า เราไว้ทำแต้มนะครับ เพราะว่ามันเป็นด่านที่สตู status ยังต่ำอยู่นะ ก็ประมาณนี้นะครับ อ่ะ ตัวนี้ก็เหลืออีกสามวันนะครับ ตู้ limited นะครับ อ่า แล้วก็ อ่า Metal Genocider นะครับ ของ Inflam นะ เหลืออีกสามวันเช่นกันนะครับ ใครยังขาดเหลืออะไรก็เรียบร้อย อันนี้อีกยี่สิบวันนะครับ ผมยังเหลือ step สุดท้ายนะ ยังดองไว้อยู่นะ อ่ะ มา ไม่มีอะไรมากนะครับ ตัวนี้ อ่ะ พูดถึงความสามารถกันก่อนดีกว่า เดี๋ยวผมจะเปิดนะครับ เดี๋ยวผมจะเปิดนะ อ่า ผมยังไม่ได้ทำภาพนะครับ อันนี้พอมันเข้ามาปุ๊บ ผมก็มาอัดคลิปเลยนะครับ เดี๋ยวผมทำภาพตามมาที่หลังนะ ไปเอาได้ ไปดูได้ที่เพจนะครับ Arty Corgi อ่ะ อันนี้นะครับ ซี ซี ว่ายน้ำนะครับ ก็เป็นนักบิน อ่า เขาเรียกว่าเป็น sub pilot จากซีรีส์นะครับ โคดกีอัสนะครับ ประจำหุ่นกาเวนนะครับ เซโร่นะครับ ความสามารถนะครับ ก็เป็นเซชินใช้ได้สองครั้งนะครับ เพิ่มโจมตีนะครับ แล้วก็แม่นยำ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ให้หนึ่ง action เลยนะ แถมใช้ได้สองครั้งด้วย ผมไม่แน่ใจอันนี้คือ strong หรือเปล่า แต่น่าจะไม่ใช่นะ strong น่าจะเป็นโจมตีกับป้องกัน อ่ะ ชื่อจริงๆมันคืออะไรจำไม่ได้นะครับ <laughs> ขอโทษทีนะครับ อ่ะ เป็นว่าเซชินดีมากนะครับ โจมตี สามสิบเปอร์เซ็นต์ และแม่นยำ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะ แล้วก็ sup เป็น sup tier สี่นะครับ บวกพลังโจมตี เก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ใส่ตรงสายนะครับ ก็คือสายโจมตีพิเศษนะครับ โจมตีพิเศษมีใครมั่งก็เช่นชินเกตเตอร์ครับ แล้วก็ตัวกาเวนเองนะครับ กาเวนซีโร่นะครับ ก็เป็นสายโจมตี special นะครับ โจมหรือโจมตีพิเศษอะหรือว่าโจมตีล้วนนั่นแหละ แล้วจะเรียกเลย ก็ได้ไปอีกนะครับ สามจุดห้าเปอร์เซ็นต์ พลังโจมตีนะ ใบนี้ดีครับดี เราไปใส่ชินเกตเตอร์ก็ได้นะ ถ้าสมมติเพื่อนๆไม่ได้มีคาเรนหรือว่า sup ยังพอเปลี่ยนได้นะ เน้นไปให้สุดทางนะครับ ได้แม่นอีกนะ จริงๆท่านี้มันก็เป็นท่าเดียวกับเซชินเลเวลแปดของเกตเตอร์นะ ของชินเกตเตอร์นะครับ ของเรียวมาเซชินเลเวลแปดคือท่านี้เลยนะ แต่ว่าเซชินเลเวลแปดของเรียวมาเนี่ยใช้ได้หนึ่งครั้งนะครับ sup pilot เนี่ยใช้ได้สองครั้งนะครับ แต่ว่าก็ต้องจัดสรรสล็อตให้มันลงหน่อยนะ อ่ะแล้วก็อันที่สองนะครับ คู่พี่น้องมิโกะนะครับว่ายน้ำนะ อันนี้น่าจะเป็น God Speed หรือเปล่าวะ <laughs> อ่ะเพิ่มพลังโจมตีนะครับ สามสิบเปอร์เซ็นต์ และ Motility หรือความว่องไวอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ สองครั้งเช่นกันหนึ่งมีผลหนึ่ง action นะครับ ดีทั้งคู่เห็นไหม มันเป็นอ่าเซชินชุดที่ใช้แบบหนึ่ง action นะครับ แถมใช้ได้สองครั้งนะ เพิ่มถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ สองค่าเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็ความสามารถนะครับที่เป็นอ่า stack นะครับเลเวลสี่เช่นอ่าเป็น tier สี่เช่นกันนะครับ เพิ่มพลังโจมตีแล้วก็ Motility สี่จุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ เมื่อใส่กับ แล้วก็เมื่อใส่กับสายโจมตีหลบนะครับ บวกไปอีก สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ทั้งสองค่าเลยรวมกันเป็น เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ เยอะอยู่นะ เยอะอยู่นะ อันนี้ที่บวกห้านะครับ ที่บวกห้านะ ได้ใบไหนผมว่าก็คุ้มทั้งนั้น เพราะว่าอะไร เพราะว่าเซชินทั้งคู่บวกพลังโจมตี สามสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ ผมมองตรงนี้เลยนะ ค่ามันอยู่ที่ตรงนี้เลย ส่วน stack ตัวหลังแม่นกับหลบเนี่ย อันนี้ก็แล้วแต่ว่าเพื่อนๆจะใส่กับตัวอะไรนะครับ แต่ผมมองว่าเนี่ย อย่างที่บอกนะครับ เกมนี้เซชินที่บวกเป็นเปอร์เซ็นต์มันทบได้เรื่อยๆนะครับ เออ อันนี้ไปใส่ combo กับฮอตบัตก็ได้ ทามาชิก็ได้นะ หรือว่าถ้าเรามีเซชินบวกพลังโจมตีเป็นเปอร์เซ็นต์อยู่แล้วก็ใส่อันนี้เพิ่มเข้าไปอีกนะครับ ก็ทบขึ้นมาอีกนะ เออ ก็ถือว่าเป็นของดีนะครับ ของดี ราคาแค่ สองร้อยห้าสิบ เพชรเท่านั้นเองนะครับ การันตีหนึ่งใบหน้าตู้นะ จัดไปอย่าให้เสียนะ และนอกเหนือจากนั้นก็ยังมีนะครับ ถ้าเปิดตู้ full step เจ็ดร้อย จะได้เหรียญด้วยนะครับ ก็เอาไปแลกออฟนะครับ มีซีโร่นะ มีของอ่าไลก้านะครับ ก็ไปเลือกเอาแล้วกันว่าจะแลกอะไรนะครับ เจ็ดร้อยไม่ไหว สองร้อยห้าสิบ ต้องมานะครับ อ่ะ มา เอาเลยนะสองร้อยห้าสิบนะครับ ผมตั้งใจจะมาเปิดอยู่แล้วล่ะ ถ้าได้มากกว่าหนึ่งใบคือกำไรนะครับ ถามว่าผมอยากได้อะไรได้ทั้งคู่ ถ้าเป็นพี่น้องมิโกะก็ดีหน่อยก็เอาไปใส่ไฮนิวนะครับ ไปทำแต้ม Interception Battle มากขึ้นนะครับ ถ้าได้อ่า ซี ซี นะครับ ก็ ก็ไปใส่ดันแม่นนะ ชินเกตเตอร์ผมน่าจะไม่มีสล็อตลงละก็อาจจะเอาไปใส่ตัวอื่นนะครับ มา ลุ้นกัน สงสัยจะมีใบเดียวแฮะ ปึ้ง อ่าหนึ่งใบนะครับลุ้นเอาว่าจะเป็นตัวไหนนะ มันสบายๆอยู่แล้วครับตัวนี้มันมันการันตีได้อยู่แล้ว ถ้าใครเปิดตัวนี้แล้วได้สองใบนะครับ หมายถึงได้ทั้ง ซี ซี แล้วก็มิโกะนะ เอามาขิงกันหน่อยนะครับ มันมีโอกาสได้อย่างนั้นไหมผมอยากรู้จัง อ่า ซี ซี ก็ได้นะ ก็น่ารักดี แต่ผมว่าสไปอ่าแอนิเมชันรอบนี้มันยังไม่เซ็กซี่พอ นะ
ピザ。
สมพรปากเลย ซี ซี เลยครับ
お前にしてはずいぶん気が利くな。
อ่าเรียบร้อยแล้วนะ ก็ประมาณนี้ครับสำหรับตู้นะครับ Summer ว่ายน้ำนะครับ พิเศษนะ แล้วก็ อ่าอันนี้นะครับเป็นการคาดการณ์นะครับ คาดการณ์นะ แต่คิดว่าน่าจะใช่ เพราะว่าตู้ว่ายน้ำมันจะมีสองช่วงครับ ช่วงช่วงแรกกับช่วงอ่าช่วงหนึ่งกับช่วงสอง นี่คือช่วงที่หนึ่งนะครับ ครึ่งแรกนะ เดี๋ยวครึ่งหลังน่าจะมีมาอีกสองตัวนะครับ ซึ่งยังไม่รู้ว่าเป็นใครนะ เพราะปีที่แล้วก็มีชุดว่ายน้ำทั้งหมดสี่ตัวนะครับ อ่า ก็เดี๋ยวมารอลุ้นกันนะครับ มารอลุ้นกัน อยากได้สไปสวยๆเหมือนกันนะครับ อ่าแล้วก็เรามาดูตรงนี้นึงนะครับ มีเรื่องของโบนัสล็อกอินเพิ่มเติมเข้ามานะครับ เริ่มตั้งแต่เมื่อคืนแล้วนะ ก็เป็นโบนัสล็อกอินสิบวันนะครับ ได้เพชรทั้งหมดสองร้อยยี่สิบเพชรนะครับ มีหยดนะครับ หยดทองให้ถึงห้าหยดนะครับ มีใบเซชินนะครับให้หนึ่งใบนะครับอ่าแล้วก็การันตี เอส เอส อาร์ นะครับ อย่าลืมเข้ามาเล่นเกมนะครับ ล็อกอินกัน อันนี้จะมีไปเริ่มตั้งแต่วันที่สิบเอ็ดนะครับ จนไปถึงวันที่ยี่สิบนะ รอบนี้ไม่ควรพลาดนะครับ เพราะว่าเป็นล็อกอินแบบไม่เผื่อเวลาคนพลาดนะครับ ล็อกอินถ้าเราเข้ามาพลาดวันไหนก็คือพลาดไปเลยนะ ไม่ครบแน่นอนนะครับ เพราะว่าอันนี้มันคือ strict พอดีสิบวันนะครับ ก็ไปชนวันที่ยี่สิบก็คือเดี๋ยวไป เข้ากิจกรรมอีเวนต์ฉลองครบรอบสองปีนะครับ Super Robot Wars DD พอดีเลยอ่ะ อันนี้ก็เน้นย้ำกันไปนะครับ วันนี้ก็ขอให้โชคดีนะครับ ทุกคนเปิดได้ตัวที่ต้องการนะครับสำหรับตู้ว่ายน้ำนี้นะครับอ่ะขอให้คนโชคดีแล้วก็ทำอย่าลืมนะครับ Interception Battle นะครับทำให้ได้ สี่แสนนะครับ ชิปรอบนี้พลาดไม่ได้จริงๆ เพราะว่ามันเป็นชิปคิ Max นะครับ บวกคิ Max นะครับ พลาดไม่ได้จริงๆ ถ้าใครยังไม่เข้าใจวิธีการเล่นไปดูคลิปนะครับ ผมทำไว้แล้วนะ ยาวหน่อยนะครับ ก็แต่ก็อยากจะให้ดูจริงๆนะครับ เพราะว่ามันละเอียดนะครับ การจะทำสี่แสนให้ได้นะครับ ถ้าทีมเรามันไม่ได้แบบ เวอร์วังอลังการนี่มันก็ต้องใช้ trick เยอะเหมือนกันนะครับ โอเคครับ ก็ฝากไว้ด้วยแล้วกัน พบกันใหม่คลิปหน้า ไปละ โชคดีนะครับ สวัสดีครับ